YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น แปด บาท ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง หก บาท ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่สิบ บาท ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด สองบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อลูก ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคาขายส่งพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์คอนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบห้า บาท ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น หนึ่ง บาท ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น เจ็ด บาท ราคาขายส่งฟักทองศรีเมืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สี่ บาท ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อมัด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อมัด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสาม บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สิบสาม บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสาม บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สิบสาม บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สิบสอง บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สามสิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สามสิบแปด บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ สามร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ ห้าร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดไทนะครับ ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ สิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ สี่สิบ บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้ สองร้อย บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ